มึงเคยสงสัยไหม ว่าเหตุใดชีวิตมึงถึงได้วนลูปซ้ำๆเหมือนไม่มีวันเปลี่ยน ทำไมมึงถึงรู้ว่าอะไรที่ควรเปลี่ยน แต่ทุกครั้งที่คิดจะเปลี่ยนจริงๆ กลับเจอข้ออ้างในใจตัวเองเต็มไปหมด บางทีมึงอาจคิดว่าเป็นเพราะโชคชะตาหรือความพยายามอย่างไม่พอ แต่จริงๆ แล้ว มึงกำลังถูก สมองตัวเองหลอกอยู่โดยไม่รู้ตัว ใช่แล้ว สมองที่ว่าฉลาดและเป็นศูนย์กลางการตัดสินใจของมนุษย์ แม่งไม่ได้อยากให้มึงเปลี่ยน มันตั้งระบบความคิดที่เรียกว่า ทางลัดทางความคิด เพื่อให้มึงอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยที่สุด ไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องเหนื่อย แค่รอด นั่นหมายความว่า แม้ชีวิตจะพัง หรือมึงจะรู้สึกไม่พอใจแค่ไหน สมองก็ยังพยายามลากมึงกลับไปที่เดิม เพื่อประหยัดพลังงานและหลีกเลี่ยงความเสี่ยง สมองมันบอกว่าไม่ต้องไปยุ่งกับอะไรใหม่ๆหรอก ยังไงมึงก็รอดแบบนี้ได้อยู่แล้ว แต่ปัญหาคือ ถ้ามึงยังให้สมองมันสั่งการชีวิตแบบนี้ มึงก็จะไม่มีวันเปลี่ยนจริง ๆ จะรอแรงบันดาลใจหรือโอกาสที่ใช่วันไหน มึงก็จะติดอยู่กับวงจรเดิมซ้ำๆ ที่ไม่ส่งมอบอนาคตที่ดีกว่าให้มึง วันนี้เราจะพาไปดูว่า ระบบคิดที่สมองตั้งขึ้นมานั้นมันทำงานยังไง ทำไมมันถึงบังคับให้เราวนลูปอยู่ในสภาพเดิมๆ ทั้งที่ใจเราก็อยากเปลี่ยน และที่สำคัญเราจะล้างระบบคิดเก่าๆนี้ออกไปได้ยังไง เพื่อปลดล็อกสมองที่หลอกเราเอง ถ้ามึงพร้อมจะหยุดวนเป็นวงกลมแล้ว ก้าวออกจากเขตสบายที่สมองมันสร้างไว้ มึงกำลังจะได้รู้ความจริงแบบที่ไม่เคยมีใครบอกมาก่อน เรามาเริ่มกันเลย
สมองมนุษย์เป็นอวัยวะที่ซับซ้อนที่สุดในร่างกายเรา มันทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูล ปกป้องเรา และช่วยให้เรารอดชีวิต แต่ในขณะเดียวกัน สมองก็เป็นสิ่งที่ชอบความง่ายและความคุ้นเคยมากที่สุด เพราะมันถูกออกแบบมาเพื่อประหยัดพลังงาน สมองจึงสร้างทางลัดทางความคิด หรือที่นักจิตวิทยาเรียกว่า cognitive shortcut ขึ้นมา เพื่อให้เราสามารถตัดสินใจได้เร็ว โดยไม่ต้องใช้ความพยายามมาก สมองจะเลือกวิธีที่ง่ายและเคยชินที่สุดในการตอบสนองกับสถานการณ์ต่างๆ โดยไม่ต้องคิดลึก ตัวอย่างเช่น ถ้าครั้งก่อนมึงเคยเลี่ยงปัญหาแล้วรอดมาได้ สมองก็จะจดจำว่าวิธีนี้เป็นทางลัดที่ปลอดภัยและเหมาะสม ทำให้มึงเลือกวิธีนี้ซ้ำอีกโดยอัตโนมัติ แม้ในใจลึกๆ จะรู้ว่าไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดก็ตาม สมองไม่สนว่าอะไรดีหรือถูก แค่สนใจว่าอะไรรอด เพราะในอดีตมนุษย์ที่รอดชีวิตได้ คือคนที่ไม่เสียพลังงานเกินจำเป็น และไม่เสี่ยงอันตรายมากเกินไป ดังนั้น สมองจึงคอยชักนำให้เราทำในสิ่งที่เคยทำแล้วไม่ตาย แต่ปัญหาคือ โลกยุคใหม่ไม่ได้เหมือนโลกยุคโบราณอีกแล้ว ความท้าทายที่เราต้องเผชิญเปลี่ยนไป ความสำเร็จไม่ได้วัดด้วยการอยู่รอดอย่างเดียว แต่ต้องการการพัฒนาและปรับตัวให้เติบโต สมองที่ยังทำงานแบบเก่าๆ จึงกลายเป็นกับดักทำให้เราวนเวียนอยู่กับพฤติกรรมเดิมๆที่แม้จะรอด แต่ไม่ก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดี งานที่ไม่ชอบ หรือเป้าหมายชีวิตที่ไม่เคยบรรลุ เราก็มักจะกลับไปทำเหมือนเดิม เพราะสมองบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยน มึงรอดมาได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนจำนวนมาก ถึงรู้ว่าควรเปลี่ยน แต่ทำไม่ได้จริง ๆ เพราะสมองตัวเองมันตั้งระบบคิดให้เราปลอดภัยไว้ก่อน แล้วดึงกลับสู่ความเคยชิน
เมื่อสมองสร้างทางลัดทางความคิดแล้ว เส้นทางนี้ก็จะถูกตอกย้ำทุกครั้งที่เราทำซ้ำ พฤติกรรมเดิมๆที่ทำซ้ำบ่อยๆ จะกลายเป็นเส้นทางประสาทที่แข็งแรงในสมอง เส้นทางประสาทเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนทางด่วน ที่สมองใช้วิ่งไปยังความคิด หรือพฤติกรรมที่คุ้นเคยได้เร็วขึ้น โดยไม่ต้องคิดใหม่ทุกครั้ง แต่ถ้าเส้นทางนี้พาเราไปยังสถานการณ์ที่ไม่ดี เช่น ความเครียด การหลีกเลี่ยงปัญหา หรือการยอมแพ้ สมองก็จะยิ่งทำให้เส้นทางนี้แน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆ ผลก็คือ พฤติกรรมที่ไม่สร้างสรรค์เหล่านี้ จะฝังลึกในระบบสมอง ทำให้เรารู้สึกติดกับดัก เหมือนกับเดินวนอยู่ในวงกลมที่ไม่มีทางออก ความพยายามจะเปลี่ยนแปลง ก็เหมือนกับพยายามขับรถบนถนนที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อ บางครั้งเราก็ต้องถอยหลังกลับไปใช้เส้นทางเดิม เพราะเส้นทางใหม่ยังไม่ชินและเต็มไปด้วยอุปสรรค นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม แรงบันดาลใจหรือความตั้งใจที่แรงกล้า ก็มักจะจางหายไปในไม่ช้า เพราะเส้นทางเดิมในสมองมันง่ายกว่าและสบายกว่าเสมอ นอกจากนี้ ความคิดลบ ความกลัว หรือความไม่มั่นใจ ก็ทำหน้าที่เป็นกับดักที่ยิ่งตอกย้ำเส้นทางประสาทเดิมๆมากขึ้นไปอีก สมองจึงทำหน้าที่เป็นศัตรูที่ซ่อนตัวอยู่ในร่างกายเราเอง ที่คอยลากเรากลับไปอยู่ในเขตปลอดภัยที่มันเคยคุ้น แต่เป็นเขตที่เราไม่เคยเติบโต
ถ้าเรารู้แล้วว่าสมองสร้างระบบคิดแบบนี้ เราจะทำอย่างไรให้หลุดจากวงเวียนเดิมๆที่บั่นทอนเรา คำตอบก็คือ เราไม่สามารถปล่อยให้สมองเป็นคนสั่งการชีวิตอย่างเดียวได้อีกต่อไป เราต้องเริ่มฝึกสมองให้สร้างเส้นทางประสาทใหม่ ที่ส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงและการเติบโต วิธีหนึ่งที่ได้ผลคือ การลงมือทำทันทีโดยไม่รอให้สมองอนุญาต เพราะสมองมักหาข้ออ้างเพื่อหยุดเราอยู่เสมอ เมื่อเราทำอะไรซ้ำๆเป็นกิจวัตร สมองจะเริ่มจดจำเส้นทางนี้ใหม่ และค่อยๆ สร้างทางด่วนใหม่ในสมอง ที่นำไปสู่พฤติกรรมและความคิดที่ต่างออกไป ในช่วงแรกมันอาจจะเหนื่อยและไม่สบายใจ เพราะสมองกำลังต่อต้านการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเราอดทนฝ่าฟันไปได้ เราจะเริ่มรู้สึกว่าสิ่งใหม่ๆนั้นกลายเป็นความคุ้นเคย และชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้ การตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่จับต้องได้และเฉพาะเจาะจง จะช่วยให้เรามีแรงขับเคลื่อน และลดโอกาสที่จะถอยกลับไปใช้เส้นทางเก่า การเรียนรู้ที่จะสังเกตและจับผิดระบบคิดเก่าที่หลอกเรา รวมถึงการตั้งคำถามกับความคิดตัวเอง ก็เป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงระบบสมอง สุดท้าย อย่าลืมว่า ความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนเกิดจากความสม่ำเสมอและความอดทน ไม่ใช่ความรู้สึกหรือแรงบันดาลใจชั่วคราว
วันนี้เราได้พาเพื่อนๆไปรู้จักกับระบบคิดที่สมองตั้งขึ้นมา ให้เราวนเวียนอยู่กับความคุ้นเคยเดิมๆ แม้ในใจลึกๆ เราจะอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตมากแค่ไหนก็ตาม สมองของเรานั้นฉลาดแต่ก็ขี้เกียจและรักความปลอดภัย มันจึงเลือกใช้ทางลัดทางความคิด เพื่อประหยัดพลังงาน และลดความเสี่ยงในการตัดสินใจ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ช่วยให้มนุษย์รอดชีวิตมาได้ในยุคโบราณ แต่ในโลกยุคใหม่ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ถ้าเรายังปล่อยให้สมองสั่งการชีวิตด้วยระบบคิดเก่าๆเหล่านี้ เราก็จะติดอยู่ในวงจรเดิม ซ้ำซาก ไม่มีวันพัฒนาหรือเติบโตขึ้นได้จริง ๆ เราจะเห็นว่าพฤติกรรมเก่าๆ ที่ไม่ช่วยให้เราไปไหนได้นั้น ไม่ได้เกิดจากความอ่อนแอหรือความขี้เกียจอย่างเดียว แต่มันเกิดจากการที่เส้นทางประสาทในสมองถูกตอกย้ำมาเป็นเวลานานจนกลายเป็นนิสัยและรูปแบบการคิด แต่ข่าวดีก็คือ สมองมนุษย์มีความยืดหยุ่นสูง มันสามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางประสาทได้ถ้าเราลงมือทำและฝึกซ้ำๆจนกลายเป็นความเคยชินใหม่ที่ดีกว่า นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมการลุกขึ้นทำทันที โดยไม่ต้องรอให้สมองอนุญาตจึงสำคัญมาก เพราะถ้าเราปล่อยให้สมองหาข้ออ้างก่อน เราก็จะถูกดึงกลับเข้าสู่โหมดเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า นอกจากนี้การตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่จับต้องได้ และการเรียนรู้ที่จะตั้งคำถามกับคิดตัวเอง จะช่วยเรามีเครื่องมือที่จะสกัดกั้นระบบคิดหลอกตัวเอง และเดินหน้าอย่างมั่นคง ถ้าเพื่อนๆ คนไหนกำลังรู้สึกว่าตัวเองติดอยู่ในวงจรซ้ำๆ ชีวิตไม่เปลี่ยน แรงบันดาลใจชั่วคราวหมดเร็ว หรือรู้สึกเหมือนถูกสมองหลอกทุกครั้งที่คิดจะเริ่มใหม่ นี่คือเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะเริ่มฝึกตัวเอง และปลดล็อกสมองที่หลอกเราเอง อย่าลืมนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนไม่ได้เกิดจากความรู้สึกหรือแรงบันดาลใจเพียงชั่วคราว แต่เกิดจากการกระทำที่สม่ำเสมอ และการฝึกฝนระบบคิดของตัวเองจนกลายเป็นนิสัยใหม่ สำหรับตอนต่อไปในซีรีส์นี้ เราจะพาไปเจาะลึกว่าทำไมสมองของเราถึงไม่ชอบให้เราเหนื่อย และทำไมมันถึงไม่อยากให้เราชนะ พร้อมเคล็ดลับวิธีเอาชนะสมองตัวเองได้จริง ถ้าเพื่อนๆอยากรู้อยากเปลี่ยนอยากเติบโต อย่าลืมกดติดตามช่องรู้ไว้ไม่โง่ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะมาเปิดโปงความจริงแบบกระแทกใจ และช่วยให้ชีวิตดีขึ้นจริง ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆ ที่คิดว่ากำลังติดกับดักความคิดเหมือนกันด้วยนะครับ เพราะการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นได้จากการตระหนักรู้ก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับฟังแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี สอง ที่จะพาคุณล้วงลึกสมองของตัวเองให้มากขึ้น แล้วลุกขึ้นมาชนะมันให้ได้ครับ